สวัสดีค่ะ นางสาวอารีอ้อยหอม นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลบ้านตำค่ะ วันนี้ได้มีโอกาส ได้มารับโล่ซึ่งทางจังหวัดพะเยาได้มอบโล่เพื่อแสดงความยินดี สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำงานด้านสตรีและครอบครัวดีเด่น ซึ่งเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สถาบันกิจการสตรีและครอบครัวของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีโครงการ มอบโล่ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำงานดีเด่นด้านกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ซึ่งเทศบาลตำบลบ้านตำได้รับ โล่ดีเด่นของ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งวันนี้ เป็นโอกาสดีที่ทางจังหวัดเอง จังหวัดพะเยาก็เห็นความสำคัญของอปท.ซึ่งได้ มอบโล่ให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำงานด้านสตรีและสถาบันครอบครัว ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะเทศบาลตำบลบ้านตามก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาที่เห็นความสำคัญของการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ